สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ล่าท้าผีนะ สมตอนนี้อยู่กับคนเดิมนะคนที่แพ้ไปจากคลิปที่แล้วนะสม แต่ตอนนี้ผมเวล10ตอนนี้ก็เวล3นะเอาผมเวล3นะ ตอนนี้ผมจะเริ่มแล้วเดี๋ยวต้องเลือก map ก่อนนะผมจะเลือก map ที่ว่าง่ายๆกันนะเป็น Family Home แล้วกันนะ เลือกหมด medium พอแล้ว hard เกิดมาต้องตายนี่นะ นะตอนนี้ผม add ของเป็น ghost stick นะเวลา มันคือเป็นแท่งเรืองแสงอะเอาง่าย แล้วก็เป็น spirit box นะ แล้วก็มีสองอัน ตอนนี้จะเริ่มเลยแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดผมตายของหมดที่ผมเพิ่มมาก็จะหายหมดนะ ก็ ไม่อยากตายเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปแล้วกันนะ เดี๋ยวรอนะสม ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะต้องรอก่อนนะ รอก่อนนะท่านผู้ชมมันช้าหน่อย มาแล้ว รอโหลด เดี๋ยวตอนนี้โหลดอยู่นะท่านผู้ชมเราต้องล่าท้าผีนะ ซึ่งผมก็เล่นเป็นอยู่นะครับก็เล่นอะไรเป็นอยู่วิ่งหนีผีก็วิ่งหนีเก่งอยู่นะครับ นะ โอเคตอนนี้มาแล้วนะผมจะหยิบเป็นด้านของ EMF ล้างแล้วกันนะแล้วก็ Spirit Box แล้วก็ตามด้วยไฟฉายนะ ที่จริงผมเอ๊ะใช่ไม่ใช่เลย เดี๋ยวเอาไฟฉายออกก่อนแบบนึง เดี๋ยวมึงนะ เอา หายไปแล้ว เฮ้ยเห็นแท่งไฟสีเขียวเอามานี่ เอาไปเอาไป ไปไง แล้วก็มีการดับไฟฉายไป นะ เอาแท่งสีเขียวมาอ่ะ เริ่มเลย ส่องไฟฉายนำหน้าดิ ถูก ตอนนี้ก็มาตรงนี้แล้ว เข้าไปเลยเข้าไปเลย นะถูกอุ้ย เอาไปหยิบกุญแจห้อง <laughs> ไปหยิบกุญแจบ้านก่อน ลืมหยิบกุญแจบ้านเฉยนะ แล้วก็ยังไม่เปิดไม่ได้ลืมหยิบกุญแจบ้าน นี่กุญแจบ้าน เอาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่โอเค เข้ามาแล้วท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ตรวจดูว่ามีอะไรเปล่า เปิดไฟนิดๆนะไม่ต้องเปิดเยอะนะเพราะว่าเปิดเยอะแล้วจะไฟดับ ลงห้องครัว ไม่มีนั้นชม ถ้าเกิดเจออะไรที่มันสามารถกดได้แล้วก็กดไปเพราะว่ามันจะเป็นการ report เจอกระดูกแล้วก็กดกระดูกไปอุ้ย ไฟดับส่องไฟฉายหน่อย ส่องไฟฉาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องสวิตช์นะ ไม่ได้ดับมันลงไปด้านล่าง จะเปิดไฟเยอะนะเปิดไฟแค่นี้พอ เข้ามาในห้องนี้ครับอุ้ยห้องนี้มีห้องนี้มี โอเคเอาวางสมุดวางสมุด กับแท่งสีเขียวก่อน เดี๋ยวผมคุยกับผีก่อน แบบนะ เอากดผิดกดผิด โอเคกดนี้ พิมพ์ว่าอุ้ยไฟดับ Where are you ถ้าเกิดผีตอบก็ spirit box นะ เจอ orb ป่ะ เจอ orb ป่ะ Are you ถามมันอยู่ดีกว่าอุ้ยอุ้ย spirit box spirit box อันแรก spirit box นะชมนี่ผีตอบก็ต้อง spirit box โอเค มี orb ป่ะดูดีๆหน่อย มีรอยนิ้วมือป่ะ เดินทั่วๆห้องก่อนเผื่อเจอรอยนิ้วมือ ไปแตกนะ แล้วตอนนี้ก็ อะไร อะไรอะไร ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยแค่เครื่องปิดไม่ได้ ไป go lying go lying มันเขียนอันสอง lying อันสอง lying ตอนนี้เราต้องหาก่อนว่ามันมีรอยนิ้วมือหรือ orb อะหรือไม่ก็ไอถ้าเกิดเป็นไอเป็นอะไรวะ เป็น demon แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตอนนี้มันไม่มี orb แล้ว หาแค่รอยนิ้วมือ อุ้ย ผีมา ผีล่า ผีมันล่างนอกผีล่าครับผู้ชมตอนนี้ผีมาแล้ว ตอนนั้นผีไม่ได้อยู่ในห้องนะ เงียบๆไว้ ไปหารอยนิ้วมือดิ แน่ใจว่ามันมี ไปหาดีๆก่อนเดินทุกห้องอาจจะเจอ รอยนิ้วมือ เพราะตอนนี้เราต้องการแค่รอยนิ้วมือหรือไม่ก็ ฟีด หรือไม่ก็ไอ้นั่น EF5 ตอนนี้ยังไม่เจอเลย หืม ยังเอามาให้ดูดิ โยนมาโยนมา ไหนวะ อ่ะเราเอานี้ไปเอานี้ไป ดับแล้ว ตอนนี้เราแค่หานิ้วมือหรือไม่ก็ไอเย็น มันจะไม่มีไอเย็น นะท่านผู้ชมนะตอนนี้อัพได้กี่นาที7 นาที โอเคนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรพี่ อ่ะเราส่องมาตรงเราดิ เราอยู่นิ่งๆเหลือจะหาฟีดก่อน ไม่เจอ ถ้าจะ EF5 โอเคเราเขียนว่า EF5 กัน อันสาย EMF5 โอเคแล้วก็ไปเลย เชื่อไหมว่าถ้าเกิดตอนที่เราออกไม่ต้องมา อย่างเงี้ยจะจำครับท่านผู้ชม แล้วผมไม่อยากให้มันมาด้วยเพราะผม กลัว ถ้าผมตายของก็จะหาย แต่ถ้าเกิดไม่ตายของก็จะไม่หายโอเค ไม่จะโอนี้นะ อุ้ยค่าสติเหลือน้อยมากเลย อุ้ยยังทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหดูดิ งั้นไปเลยแล้วกันขี้เกียจแหละ ไป น่าจะโอนี้นะ ไม่รู้ เพราะเราไม่เจอลายนิ้วมือเลย วันนี้ เออ33 บาท เพราะไม่ได้ทำภารกิจเลยเลย ไม่ได้ทำภารกิจเลยเลย ได้33 บาทนะชม33 บาท ตอนนี้9 นาทีแล้ว เดี๋ยวไป ซื้อของนี่ดีหน่อย นะชมเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อน เอาไว้เตรียมตัวสับรอบหน้ากัน นะตอนนี้มี60 บาท ซื้ออะไรได้บ้างวะ ซื้อเป็น โคสติงก็มีประโยชน์คำด้วย เอาเก็บเอาไปซื้อสต็อกเป็นไรวะนะ ตอนนี้ ขอตัวลาไปก่อนแหละ อะไร อะไรจะซื้อตัวอะไร กินอะไร นี่ อ๋อเนี่ย ลิลลี่ ลิลลี่ เสียดายได้หนึ่ง โอเคตอนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็คลิปสั้นไม่มีอะไรมาก ไปแล้วบ๊ายบาย